และนี่ก็คือที่สุดท้ายที่ยังเปิดอยู่สำหรับวันนี้ Hyde Park Medical Center เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วันนี้จะเป็นอย่างไร สู้ๆสเก้ สวัสดีทุกคนวันนี้ด้วยความที่เรามีอาการแบบปวดท้องกระทันหัน ปวดท้องแบบปวดท้องมาก ปวดท้องเมนปวดมากถึงมากที่สุดแล้วก็ไม่เคยตัดสินใจที่จะ มาตรวจเลย ซึ่งมันไม่ไหวแล้ว คืออาการมันก็เป็นมาตลอด แล้วก็ตัดสินใจ มาตรวจ ว่าเออจริง ๆ แล้วเราเป็นอะไรกันแน่ นะเนี่ยเราก็ตามหาหมอทั่วซิดนีย์เลยจ้า ซึ่งด้วยความที่ มันไม่ได้หาหมอง่ายเหมือนที่ไทยที่แบบเราเดินไป walk in ได้เลย แล้วก็แบบว่าเออหมอจะตรวจนู่นนี่นั่นรู้เลยว่าเราเป็นอะไร แต่คือที่เนี่ยมันไม่ได้ ก็คือไปมาทุกที่ทุกที่เลยที่สามารถไปได้ก็คือคุยกับพี่แล้วพี่เขาก็แนะนำว่าให้ไป My Health Darling Central Central Park Broadway ก็คือทุกที่คือเต็มวันเนี้ย full แบบ full booking หมดเลย เขาบอกว่าไม่ได้คุณต้องมาพรุ่งนี้ ซึ่งคือเราลางาน เมื่อวานวันนี้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะลางานพรุ่งนี้ได้แล้วใช่ไหมเราก็เลยเออตัดสินใจว่าวันนี้ฉันจะต้องไปหาหมอให้ได้โดยการ search ค่ะ search Google ว่าเออที่ไหนยังพอมี ก็มาที่ Hyde Park ซึ่ง ก็อยู่ใกล้ๆไทยทาวน์นะ ไม่ไกลไทยทาวน์มาก แล้วก็ ถ้าเรารู้จัก Hyde Park อะเราก็มาตรงนี้ได้เลย ซึ่งก็คือใกล้ๆ กับสวนสาธารณะ Hyde Park ง่ายนิดเดียวแล้วตรงนี้ก็เปิด เปิดทุกวันจันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เปิดแล้วก็เปิดว่ามันเวลามันเปิดนานที่สุดแล้วอะ เดี๋ยวเรามารีวิวว่าแบบว่าเออไปหาหมอแล้วบอกว่าหมอว่ายังไงแล้วเขาทำยังไงบ้าง ซึ่งแบบว่าตอนนี้เราก็อยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆอาคลินิกใช่ไหม ซึ่งเขาก็ให้เราลงทะเบียน แล้วก็โดยการที่เรากรอกเองบริการตัวเองนะกรอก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 แล้วก็ เขาจะขอดู ไอ ดี เราแล้วก็ประกันสุขภาพสำคัญมาก แต่เนื่องด้วยว่าวันเนี้ยเราอะมาเขาเต็ม full หมดเลย เหมือนแบบ feel มันนอกเวลาเขาก็คิดเราสามสิบเหรียญ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ เนี่ยคือสวน Hyde Park ใช่ไหมสวน Hyde Park อันนั้นก็คือเดินมาไทยทาวน์ไทยทาวน์เดินขึ้นมา เอาง่ายๆคือเราเริ่มเดินจาก World Square ก็ได้เริ่มเดินจาก The Square เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาขึ้นเนินมา เจอสวนข้ามทางมาก็จะถึงนี่เลย Hyde Park Medical Center ซึ่งที่เนี่ยก็คือรับประกันด้วยนะ แบบว่าเคลมได้ ซึ่งฉันไปแล้วก็โอ้โหคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เราจะเคลมให้คุณทุกอย่างเลย ซึ่งมันก็คือดีมาก ตอบโจทย์ จันทร์ถึงศุกร์มาเล่าประสบการณ์นะคะ ในการหาหมอที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซิดนีย์เนาะ แล้วก็ คือมีความจำเป็นต้องไปหาหมอแหละ ด้วยความที่เอาง่ายๆคือปกติอะถ้าเราแค่ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้หรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คนไทยที่เนี่ยเก่งบอกเลยว่าทุกคนอะต้องรักษาด้วยตัวเอง คือต้องมียาติดบ้านไม่ว่าจะเป็นยาแก้อักเสบ ยาอะไรอีกอะ ยาแก้ปวดท้องหรือใครรู้ว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรนะ แนะนำว่าคือเราอะต้องเตรียมยามาจากไทย เพราะว่าเรารู้สึกว่าสำหรับ ปุ๊กเลยคือความคิดเห็นส่วนตัวปุ๊กรู้สึกว่า เออ ถ้ายาที่ไทยอะมันดูน่าจะถูกกับเรามากกว่า คือรักษากินเข้าไปก็คือหาย แบบเรารู้สึกว่าโอเค เราสามารถบรรเทาอาการของตัวเองได้ช่วงหนึ่ง แต่คือยาของที่เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันก็ดีแหละ เพียงแต่ว่าด้วยความที่บางทีอะการหาหมออะไรมันอาจจะไม่ได้ไวทันใจเราซะทุกอย่างขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีเนาะ แต่ด้วยวันเนี้ย เออ มันมาถึงจุดที่แบบว่า เออ เราอยากรู้แล้วว่าเราเป็นอะไร เพราะว่ามันปวด ปวดมานานเหลือเกิน ปวดมา นานแสนนาน ปวดแบบ เออ ถ้า ถ้ากูจะปวดอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอะ มันต้องส่งผลกระทบต่อทุกอย่างแน่นอน มันปวดแบบปวดแบบไปไหนไม่ได้ ปวดแบบทำงานไม่ได้ ปวดแบบจะตาย ปวดแบบจะตายนะทุกคน ซึ่งไม่รู้ คือไม่รู้ว่าบางคนอะเป็นเหมือนเราไหม แต่คือสำหรับเราอะ คือเราเป็นมาตลอดเว้ย ตั้งแต่สมัยเรียน ทำงานจนมาอยู่ที่เนี่ยก็ยังเป็นอยู่ ซึ่งบางคนก็บอกว่าให้กิน Evening Primrose อะ แป๊บหนึ่ง ใช่ คือเพื่อนเราก็แนะนำว่า เอ้ย กิน Evening Primrose ไหม ซึ่งมันจะช่วยเรื่องการปวดท้องประจำเดือน อะไรอย่างงี้ เราก็ไปซื้อมากิน ซึ่งช่วงแรกๆอะนะ ช่วงแรกก็คือนี่ตัวนี้ Evening Primrose เม็ดมันก็จะใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่ชิบหาย ใหญ่แบบใหญ่ดูดิเห็นปะ เม็ดคือใหญ่มากนะ เหมือนน้ำมันตับปลา เหมือนกินน้ำมันตับปลาคือใหญ่ แล้วก็ยาวอวบอั่นมาก ใหญ่แบบถ้าใครไม่ชอบกินยาเม็ดนี่โหแล้วเลย แต่สำหรับฉันฉันก็อดทนกินมาตอนแรกนะที่กินอะ ช่วงเดือนแรกที่มาอยู่ที่เนี่ยแล้วกินอะ ก็รู้สึกว่าแบบว่า เออ เฮ้ย เดือนนี้ดีจังเลยไม่ปวดท้องเลยว่ะ work ก็กินมาเรื่อยๆ แต่ถามว่ากินทุกวันไหม ไม่ได้กินทุกวันนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่กินทุกวัน เขาอาจจะไม่เป็น เขาอาจจะไม่ปวด แต่เนี่ยคือกินบ้าง ไม่กินบ้าง อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปวด ซึ่งเดือนแรกไม่ปวด ทีนี้ อยู่มาก็คือมาอยู่ที่เนี่ยสามเดือน มาอยู่ที่เนี่ยตอนแรกสามเดือนนะเมนไม่มาเลยเว้ยเมนคือไม่มาไม่มาแบบแม่งไม่มาเลยอะ สามเดือนไม่มา ก็คิดว่าเฮ้ยเป็นอะไรปะวะเฮ้ยกูท้องปะวะตอนแรกเฮ้ยเหี้ยจะท้องได้ไงกูยังไม่ได้มีอะไรกับใครเลยมึงเข้าใจปะแล้วคือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดช่วงโควิดนะคือเครียดมากร้องไห้ทุกวันฮอร์โมนมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงก็เข้าใจแหละทีเนี้ยไปทำงานเดินเดินอยู่ดีขาบวมขาบวมแบบบวมมากๆอ่ะ บวมบวมจัดเลย เดี๋ยวเอาภาพให้ดูคือมันบวมแบบบวมแบบบวมบวมตอนแรกคิดว่าขาเบียดคือตอนนั้นมันอ้วนด้วยมันมันหลายอย่างตัวแตกอะตอนนั้นจากตอนอยู่ไทยน้ำหนักประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยอย่างลดสุดๆเลยประมาณสี่สิบหกตอนที่ผอมจัดๆมาอยู่นี่จ้าน้ำหนักมาไปเจ็ดสิบช่วงนั้นเจ็ดสิบเลยนะเพราะว่ามันมันอ้วนมากมันเครียดมันโอ้โหมันหลายอย่างฮอร์โมนนั้นอาจจะเป็นเพราะมันอาจจะทำให้เมนเราไม่มาเลยสามเดือน เราก็คิดว่าโอ้โหเหี้ยแบบแย่แน่ๆเลยแบบว่าแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้หาหมออะไรนะ แล้วอยู่ดีอาการบวมนั้นบวมประมาณ สามสี่ วันอาการบวมก็บวมแบบขาเบียดเลยนะเดินเครื่องเกงคือหน้าแน่นแน่นแน่นแบบแน่นแน่นเปี้ย บิหน้าบวมขาบวมท้องตึงบวมแบบบวมแล้วเจ็บอะจับแล้วเจ็บอะแต่ตอนนั้นไม่ได้หาไปหาหมอตอนนั้นแบบคือมันยุ่งมากทำงานแล้วไม่มีเวลาเลยที่จะไปหาหมออะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าจะไปหาที่ไหนคือพี่เขาก็แนะนำแหละแต่คือตอนนั้นเราไม่ได้ว่างมากที่จะไปหาหมออะไรเงี้ย ฟังแล้วดูชีวิตดูแย่นะแบบไอ้เหี้ยแค่จะไปหาหมอไม่มีเวลาเลยนะตอนนั้น พอมันผ่านไปประมาณเดือนนึงอะเออเมนก็มาตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าเออทุกอย่างเราน่าจะเริ่มกลับมาปกติแล้วแหละก็เลย ชะล่าใจไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปตรวจไม่ได้อะไรก็คิดว่าเออคงกลับมาเป็นปกติแล้วแหละ ทีนี้ก็เมนก็มาปกติทุกเดือนหลังจากที่ผ่านช่วงโควิดผ่านความเครียด ผ่านอะไรสารพัดมาหลายอย่างคือช่วงนั้นมันแย่มากจริงๆอะทั้งเราเครียดเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องโควิดเรื่องทุกอย่างทุกอย่างที่ เอาเป็นว่าทุกอย่างที่เป็นความเครียดเอามารวมไว้ที่กูนะตอนนี้ตอนนั้นเลยเครียดจนกระทั่งเกือบจะฆ่าตัวตายทุกคนมันมันต้องเครียดขนาดไหนมันต้องเครียดเบอร์ไหนใช่ปะ แล้ว คือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็คิดว่าเอ้ยกูโชคดีนะที่กูไม่ได้ฆ่าตัวตายไปในตอนนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็มาถึงตอนนี้คือคือพี่ๆที่ร้านอ่ะเขาจะรู้ว่าเราอ่ะปวดท้องเมนมากคือสมมติยืนคิดตังค์อยู่อย่างเงี้ยตัวงอไอ้เหี้ยแบบตัวงอเลยนะแบบงอแบบงอมากอ่ะจนลูกค้าถามว่าหนูเออหนูโอเคไหมพี่หนูไม่ไหวหนูปวดท้องเมนลูกค้าคือใจดีมากให้ยาแก้ปวดท้องเมนมาให้มาให้ฉันกินตอนนั้นนะแล้วฉันรู้สึกว่าขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็พี่ๆที่ร้านก็คือใจดีมากเออให้เรากินพอนแตนกินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือการรักษาอาการแบบชั่วคราวอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือ มันก็แค่สมมติว่ามันเป็นประจำเดือนฉันหาย พอกินยาพวกนี้เสร็จมันก็หายใช่ไหม มันไม่ได้แบบอาการเรื้อรัง แต่ถ้าสังเกตดีๆอะสังเกตตัวเองดีๆจะรู้สึกว่า ปวดแม่งปวดทุกเดือน ปวดอะไรนักหนา ปวดแบบปวดแบบจะตาย ปวดแบบ คือแบบนอนอยู่ก็คือแบบไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ในวันนั้นก็คือทำได้อย่างเดียวคือนอนแล้วก็นอนตายไปเลย ไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงๆ จะยืนยังยืนไม่ได้เลยทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนอะเป็นเหมือนกันไหม คือถ้าใครมีอาการอย่างเงี้ยก็เออมาแชร์กันได้ว่าแบบว่าเฮ้ยฉันเคยเป็นว่ะ ฉันแก้ปัญหายังไง เออทุกคนอะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันเนี้ยก็คือ เรามีโอกาส คือเรามีเวลาประจวบเหมาะพอดี เราก็เลยคิดว่า เออ เราจะไปตรวจแล้ว เพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาเรื้อรังสำหรับเรามาตลอดอะ จนตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นไรวะ ทำไมเราไม่หายสักที เราเป็นอะไรหรือเปล่า ประกอบกับพี่ที่ร้านเขาก็บอกมาว่าแบบ เออ เนี่ยเหมือนแฟนเขาอะต้องไปตรวจ อะ อยู่ดีๆไปตรวจ อ้าว เจอเป็นเนื้องอกในมดลูก เป็นซีสต์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เราเราก็กลัวใช่เปล่าว่า เฮ้ย เฮ้ย เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันเป็นอะไรเราจะได้รักษาทัน แต่ถ้ามันไม่เป็นไร มันปกติ โอเค เราก็จะรู้ว่าเราโอเค ใช่ไหม คือกันไว้ดีกว่าแก้ ดีกว่า เฮ้ย มารู้แล้วมันรักษาไม่ได้ หรือว่า เราไม่พร้อมที่จะรักษามันอะ อืม แต่คือณตอนนี้เรารู้สึกว่า เออ วันนี้มันว่าง เราก็เลยไปตรวจ โคตรจะเท้าความเลย ก็คือเล่าให้ฟังเป็นอาการทั้งหมด โอเค วันนี้ก็จะตัดสินใจไปตรวจ แต่ว่าการตรวจของที่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีประเทศชาติ คือมันไม่ใช่แบบ เอ้ย เป็นคลินิกอะไรก็ได้ เดินไปปุ๊บ เราสามารถเข้าไป walk in ได้เลย หาหมอเสร็จปุ๊บ ตรวจรู้เลยว่าวันนี้ฉันเป็นอะไร ฉันจะแก้ปัญหามันยังไง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่คิด แต่สิ่งที่เป็นคือมันไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้ฉันไป เอาว่าฉันโทรไปเกือบสี่ที่ โทรไปเกือบสี่ที่เพื่อที่จะนัดถามว่าแบบ are you available แบบคุณว่างไหม คุณแบบคุณมีช่วงเวลา time ที่ว่างไหม ด้วยความที่มันอาจจะเลทและแบบเป็นเวลาช่วงบ่ายๆ แล้วมันอาจจะเต็มยิ่งช่วงเย็นยิ่งแล้วเลย เพราะฉะนั้นทุกคนคือถ้าจะหาหมอที่เนี่ยแนะนำว่าเราต้อง book คือเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราต้อง book คือเราต้องจองล่วงหน้า โทรไปก่อนว่าเขามีเวลาว่างสำหรับเราไหม เขามีเวลาช่วงไหนที่เราจะสามารถเข้าไปเจอหมอได้ วันนี้เราไปที่ My Health Darling ก็คือเดินเข้าไปเลย walk in เข้าไปเพราะว่ามันใกล้บ้านที่สุด ปรากฏว่า sorry ค่ะ we are full today แบบ we แบบ full มาก full today ถ้าคุณจะมา ฉันจะว่างให้คุณอีกทีวันพฤหัส ซึ่งวันนี้วันอังคาร ใช่ไหม ว่างอีกทีพฤหัส คือเต็มยาวมาก ก็เลยโทรไปที่ My Health Central Park ก็บอกว่าเต็มจ้ะ เขาบอกว่า คือคุณจะมาที่นี่วันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าหมอไม่มี มีแต่ reception ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ไปแล้ว โทรไปที่บอร์ดเวย์ โอเควันนี้ฉันเต็มทุกคนแล้วคือถือสายก็คือ ถือสายนานมากอะกว่าจะมีคนรับแล้วพอรับแล้วเขาบอกว่าเออมันเต็มแล้ว ก็คือแบบเอ้ยจะไปที่ไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยเออถามพี่ที่รู้จักเขาเลยว่าเออมีอีกที่นึงคือ Hyde Park Medical Center ก็คือไม่ไกลมากใช่ไหมแล้วก็เออเราโทรไปที่นั่นดีกว่าโทรไป พนักงานก็รับแล้วเขาก็เออถามแล้วว่าเออคุณเคยเป็นลูกค้าของที่นี่ไหมแล้วคุณเป็นคุณเป็นนักเรียนหรือเปล่าแล้วก็คุณมีประกันสุขภาพไหมแล้วก็บอกรายละเอียดของเราไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออคือวันเนี้ยถ้าเป็น book แบบ book แบบว่า book จริงๆอ่ะมัน already full มันเต็มแล้วนะแต่ว่าถ้าคุณอ่ะจะมาคุณจะต้องเสีย เหมือนเป็นค่าส่วนต่างคือสามสิบเหรียญเพื่อที่จะทำให้คุณอ่ะได้ตรวจไวเหมือนเขาจะแบบว่าเลื่อนหาคิวช่วง gap ว่างๆให้เราแต่เราต้องเสียสามสิบเหรียญในการที่เราจะได้ไปตรวจในวันนี้แบบด่วนอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าโอเคฉันจะยอมจ่ายสามสิบเหรียญอะไรอย่างงี้โอเคฉันก็เลยคิดว่าโอเคฉันได้คลินิกแล้วฉันก็เลยเดินไปเลยค่ะที่ Medical Hyde Park นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านมากคือโชคดีคือเราพยายามหาคลินิกที่มันใกล้บ้านที่มันจะเดินไปได้แล้วก็ ปิดแบบว่า ภายในเวลาที่เรายังไปได้คือที่นี่มันทุกอย่างมันปิดเร็วมากทุกคนไม่ได้แบบมีแบบบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนแบบที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยการหาหมอมันก็เลยเป็นเรื่องที่จะต้อง วางแผนอะมันไม่สามารถที่จะแบบว่าเออเดินเข้าไปแล้ว book ได้เลยแต่คือโชคดีว่าที่เนี่ย ตรง Medical Hyde Park คือเขายังแบบมีบริการที่แบบว่า เออเหมือนแบบแทรกคิวหรือเขาสามารถที่จะให้เราไปได้ในวันนี้เลยอะ ซึ่งอาจจะต้องเสียค่าบริการซึ่งฉันเสียไปสามสิบเหรียญ ก็โอเคถือว่าได้ตรวจวันนี้เพราะว่า มันก็รวดเร็วอะเนาะดีกว่าแบบเออต้องรอไปอีกหลายวันฉันก็ยอมเสียตรงนี้พอเข้าไปตรวจ process ของเขาก็คือ เดินเข้าไปฉันก็ไปคุยกับ reception เขาบอกอ๋อฉันจำคุณได้นะที่แบบคุณโทรมาใช่ไหมใช่ เราก็โชว์บัตรโชว์ ไอ ดี ให้ให้ดูคือบางคนก็โชว์บัตรนักเรียนโชว์พาสปอร์ตหรือโชว์ photo ไอ ดี แล้วฉันก็โชว์บัตรประกันสุขภาพให้เขาดู ซึ่งความพีคก็คือ ฉันอะเพิ่งต่อวีซ่าใช่ไหมแล้วเพิ่งสมัครประกันสุขภาพไปยังไม่ได้บัตรประกันสุขภาพตัวจริงใดๆทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันจะได้ใบแบบ electronic card อะซึ่งมันอยู่ในอีเมลอะ นี่ก็เลยโชว์ให้เขาดูเขาบอกว่าอ๋อโอเคเออก็ถือว่ารอดไปตอนแรกคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่มีประกันสุขภาพและตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีก็คือเอ้ยจะทำยังไงคือแบบคิดว่าไปหาหมอมันต้องจ่ายเยอะแน่ๆเข้าใจไหม ฉันก็เลยแบบว่า เออ ให้เขาดูซึ่งเขาก็บริการดีมากเขาก็ให้คำแนะนำดีมาก เขาก็ให้ฉันนั่งรอเสร็จแล้วเขาก็ให้เราอะไปกรอกข้อมูลคือซึ่งที่เนี่ยคือ self-service จริงๆทุกคนต้องบริการตัวเองณจุดหนึ่ง ซึ่งมันก็ดีคือทำให้เรารู้จักบริการตัวเองนะเขาก็ให้เราไปพิมพ์เขาก็จะมีคอมเครื่องหนึ่งให้เราไปพิมพ์ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ข้อมูลคนที่เราสามารถติดต่อได้เวลาแบบฉุกเฉินใครก็ได้เป็นเพื่อน เป็นใครก็ได้ที่สามารถติดต่อได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เนี่ย แล้วเขาก็เราให้ใส่ข้อมูลของบัตรประกันสุขภาพของเราไป เสร็จแล้วปั๊บก็นั่งรอแบบแป๊บเดียวเลยนะไม่นานทั้งนั้นที่ในคลินิกอะคนเยอะมากนะตอนนั้นก็นั่งรอไปแป๊บหนึ่งหมอก็เดินออกมาเรียกคือขนาดหมอบริการตัวเองหมอเดินออกมาเรียกไม่ใช่พยาบาลเรียกนะหมอเดินมาเรียกโอเคนิชาฉันก็เดินเข้าไปเลยจ้าคือฉันคิดว่าหมอคนนี้เป็นคนเกาหลีแน่นอนเพราะว่าเขาคือชื่อว่าไมเคิลคิมพูดชื่อหมอออกสื่อเลยไหมเนี่ยเออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเออหมอน่าจะเป็นคนเกาหลีอะไรอย่างงี้นิดนึงฉันก็เดินเข้าไป hello how are you อะไรปกติคือด้วยความที่หนึ่งเออเราภาษาอังกฤษอะทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันภาษาอังกฤษแบบทางการภาษาอังกฤษที่ใช้กับแพทย์ซึ่งเราก็ไม่ได้พูดได้เก่งขนาดนั้นนึกภาพออกปะคือแล้วกูแล้วกูต้องอธิบายว่าเออฉันมีอาการปวดท้องฉันก็บอกว่าเออฉันแบบว่าเออฉันแบบ stomach ache ฉัน got diarrhea แล้วฉันก็มี period นะอะไรอย่างเงี้ยโอเคหมอก็เข้าใจแหละพอหมอฟังนะหมอเริ่มเก็ตว่าเอออีนี่น่าจะแบบอ่ะคนไทยเพราะว่าเออเพราะว่าตอนให้เขากรอกอ่ะเขาให้กรอกด้วยว่าเป็นคนชาติไหนซึ่งทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยฉันจะพูดไม่รู้เรื่องฉันไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถใช้แบบท่าทางร่างกายได้ฉันใช้ร่างกายทุกส่วนเลยฉันบอกว่านี่ฉันไม่สามารถที่จะ I cannot stand ฉันต้องอย่างเงี้ยเงี้ย all day แล้วฉันก็ cannot go to work because แบบว่า I got very pain อะเอออะไรเงี้ยคือหมอเขาก็พอเข้าใจในสิ่งที่เราพูดแหละตอนแรกก็คือกังวลมากเหี้ยหมอแม่งจะเข้าใจอาการกูปะวะนึกภาพออกไหมเออเพราะว่าเวลาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษอะกับภาษาไทยมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็คือโชคดีว่าคุณหมออะก็อ่าโอเคโอเคโอเค got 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 it got it อ่ะหมอก็คือพิมพ์จากท้ายแล้วแล้วก็งงหมอพิมพ์อะไรวะ Google Translate ค่ะถือว่า work ไหมหมอก็พิมพ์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 และหมอว่าอ่ะ you can come you can come to read อ่ะกูก็เอาไปอ่านโอ้โหหมอ Google Translate แบบตัวใหญ่เลยจ้ะว่าฉันคิดว่าคุณจะมีอาการประเภทนี้เหมือนหมอพิมพ์ภาษาอังกฤษอะแล้วมันก็จะมีแปลภาษาไทยใช่ป่ะหมอคือใช้ Google Translate เลยจ้ะทุกอย่างก็คือคุยง่าย easy อย่าเรียกว่าคุยเรียกว่าพิมพ์แล้วก็แปลอย่างนั้นดีกว่าซึ่งคุยกับหมอไม่ถึงสิบนาทีเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยกระบวนการทุกอย่างแล้วรู้ไหมว่าตัวเองเป็นอะไรรู้ไหมเอาจริงหมออ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกเหมือนเขาแค่รับเรื่องแล้วเขาก็ส่งตัวเราไปหาถ้าแปลก็คือไปหาหมอสูสูอ่ะหมอสูตินรีแพทย์เพื่อที่จะตรวจอัลตราซาวด์อะไรเงี้ยอีกทีนึงและที่เนี้ยคือทุกอย่างมันคือมันแยกมัน separate มันไม่ใช่แบบว่า all in one ฉันไปโรงพยาบาลแล้วคือจบในที่เดียวมันไม่ใช่คือหมอว่าอ่ะหมอให้ใบมาเยอะมากนี่จะให้ทุกคนแบบรับรู้แบบเป็นประสบการณ์ว่าการมาหาหมอที่นี่คือนอกจากคุณจะต้องเตรียมตัวแล้ว เตรียมใจแล้วต้องมีเวลาด้วย เพราะมันคือเสียเวลาเยอะมาก คือเราต้องไป book โทร book โทรโทรแล้วมันไม่ได้ได้ทันทีอะทุกอย่างคือมันต้องจอง ได้ใบมาทั้งหมดสี่ใบ เอกสารสี่ใบ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไร จากการไปหาหมอในวันนี้ ก็คือหมอแค่บอกว่า โอเค ฉันจะส่งคุณนะคะ ไปตรวจกับสูตินรีแพทย์ แล้วคุณก็ต้องไปสแกนที่นี่ ฉันก็เลยบอกว่า โอเค so finally I need to go two place right เขาบอกว่า ใช่ คุณถูกต้องแล้วคุณต้องไปสองที่ จบ ดันเป็นว่ากูก็ไม่รู้ว่าวันนี้กูเป็นอะไร กูจะรู้อีกทีก็คือหลังจากกูสแกนเสร็จ แล้วก็หมอแค่สันนิษฐานว่า เอ่อ คุณอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ endo อะไรอะ endo อะไรสักอย่าง ซึ่งมันน่าจะเป็นศัพท์เฉพาะทางแพทย์ ซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจ ฉันก็แค่บอกว่าเราอะมีอาการแบบท้องเสีย แล้วก็ปวดท้องมาก ปวดท้องมากกว่าปกติ มากกว่าคนอื่น แล้วมีประจำเดือนมาเยอะมากกว่าคนอื่น ฉันไม่สามารถทำงานได้ ฉันไม่สามารถลุกไปทำอะไรได้เลยในวันที่ฉันมีประจำเดือน และฉันก็เป็นอย่างนี้มานานมากแล้ว มีอาการท้องร่วงท้องเสียในทุกครั้งที่ฉันเป็นประจำเดือน ฉันก็เลยอยากจะตรวจเช็คดูว่า เออ ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เขาก็เลยเขียนจดหมายเพื่อที่จะให้ฉันน่ะโทรหาดรยัสมิน นี่ อันเนี้ยก็เป็นเหมือนเป็นใบจดหมายที่เหมือนถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าการส่งตัวนะ เขาก็จะคล้ายๆว่าสรุปอาการในใบเนี้ยก็จะสรุปอาการของเรา แล้วเขาก็บอกว่า call บอกให้กู call ดรยัสมิน แล้วก็ book วัน เพื่อที่จะไปหาด็อกเตอร์คนนี้นะจ๊ะ and then ใบที่สองก็คือเป็นใบ นี่ค่ะ เป็นใบ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเป็นใบที่เราจะให้เราอะไปจองทำการตรวจ อัลตราซาวด์สแกน pelvis ก็คือน่าเป็นเกี่ยวกับตรวจภายในอะไรแบบเนี้ย แล้วหมอก็ชี้แผนที่ให้ดูว่า โอเค คุณต้องไป book ที่นี่ ซึ่งมันก็มีที่ ซี บี ดี Double Bay Barangaroo ฉันก็คิดว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะโทรไปจองที่ ซี บี ดี ซิดนีย์ เพราะว่ามันน่าจะใกล้ที่สุด นั่นแหละ แต่อีกใบหนึ่งก็น่าจะเป็นใบ เหมือนเป็นใบจ่ายยา เหมือนที่เนี่ยมันจะต้องมีใบจ่ายยา เพื่อเอาใบเนี้ยไปให้ร้านขายยาดูว่านี่คือใบที่หมอสั่งจ่ายนะ ก็ไปซื้อว่าฉันจะซื้อยาตัวนี้นะ อะไรอย่างงี้ คือไปหาหมอเอกสารเยอะมาก เหมือนแบบจะไปธนาคารยังไงก็ไม่รู้ อะไรแบบนั้น แล้วก็ส่วนใบสุดท้ายก็จะเป็นนี่ เป็น medical certificate ก็คือใบรับรองแพทย์ เพื่อจะเอาไปให้ที่ทำงานว่า เออ ฉันน่ะลางานนะ ว่าฉันลางานเป็นใบรับรองแพทย์ว่าเออฉันป่วยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นแบบ process ทั้งหมด ซึ่งเราก็จะมา อยากให้ทุกคน ติดตามตอนต่อไปว่าเออสรุปแล้วว่าฉันน่ะเป็นอะไรกันแน่ แล้วก็ การขั้นตอนไปหาหมออะไรเงี้ย ต่อไปก็คือต้องโทรไป book สแกนว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องรอติดตามว่าเออ ก็ขอให้อย่าเป็นอะไรเลย ขอให้เป็นอาการที่เออแค่คิดไปเองหรือว่า ไม่ได้เป็นอะไรมาก คือไม่อยากผ่าตัดอะไรแบบเนี้ย กลัวเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครอะมีแบบ ข้อแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกมาได้เลยว่า เอ้ย ทำยังไงถึงจะหายปวดท้องประจำเดือน แต่มันมีคำนึงไว้ที่หมอพิมพ์ หมอถามว่าคุณอะเคยกินยาคุมกำเนิดหรือเปล่า ซึ่งเนี่ยไม่เคยกินยาคุมกำเนิดเลย ไม่เคยกินยาคุมกำเนิด ก็เลยหมอก็เลยว่า เออ นั่นแหละ มันอาจจะรักษาได้ด้วยการกินยาคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย หมอว่า เออ คุณไปกินยาคุมกำเนิดดูไหม เผื่อว่าเราจะไม่มีอาการ ปวดท้องประจำเดือน นี่ก็เป็นคำแนะนำจากหมอในขั้นต้น นะคะ ก็นี่คือเป็นแบบประสบการณ์ทั้งหมดในวันนี้เลยว่าแบบว่า เออ การหาหมอที่นี่มันแบบ เออ ก็ไม่ได้ง่ายอะ แต่มันก็ไม่ได้ยากจนขนาดที่แบบ เออ ไม่กล้าไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะต้องแบบ เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆทำมันไป เพราะว่า ไม่มีใครอยากป่วย เชื่อเหอะ ไม่มีใครอยากป่วย ไม่มีใครอยาก เพราะมันต้องใช้เงินใช้เวลา แต่คือโอเค เราทำประกันสุขภาพมาด้วยวีซ่านักเรียนใช่ไหม วันนี้ไปอะจ่ายแค่ สามสิบ ดอล จริงๆ ถ้าเรา book หรืออะไรเงี้ย แทบจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย คือจ่ายแค่ สามสิบ เหรียญ ส่วนพอหลังจากที่คุยกับหมอเสร็จ พนักงาน reception อะเขาก็บอกว่า โอเค you don't need to pay anything today เพราะว่าเดี๋ยวเขาอะจะทำการเคลมไปยังประกันสุขภาพของเราให้ โดยเราอะไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ซึ่งอันเนี้ยคือดีมาก ฉันแบบ happy แบบกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบ เออ นี่ก็คือข้อดีของการที่เรามีประกันสุขภาพ เพราะว่าประกันสุขภาพบางตัว คือเขาช่วยแบบ เหมือนมันครอบคลุมอะ ถ้ามันครอบคลุมค่า ครอบคลุมโรคที่มันเป็นหรืออะไรเงี้ย เราก็แทบไม่ต้องออกส่วนต่างเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันดีมากสำหรับนักเรียน เพราะฉะนั้น ก็คือที่นี่นะคะ Hyde Park Medical Center อยู่ไม่ไกลไทยทาวน์ เดินไปประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว ซึ่ง เออ ก็คือใกล้ไทยทาวน์ แล้วก็สะดวก พนักงานบริการดีรวดเร็ว แล้วก็เปิดดึก เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ถ้าสมมติใครป่วยไม่สบายหรืออยากไปหาหมออะไรอย่างงี้ก็ไปที่นี่ได้นะคะ นั่นแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งรีวิว เพราะฉะนั้นก็ อยากฝากทุกคนไว้ว่า ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ พยายามอย่าป่วย เพราะมันก็จะเสียทั้งเงินทั้งเวลา แล้วก็ บางทีมันก็ ไม่ดีหรอก ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่ดีที่สุด เดี๋ยวรอติดตามในตอนต่อไปว่า โอเค ไปตรวจแล้ว อัลตราซาวด์มีวิธีการยังไง แล้วก็ทำยังไงนะคะ และนี่ก็คือประสบการณ์ในการไปหาหมอตั้งแต่หาคลินิก การคุยกับหมอ คุยกับ reception โทรไปเสร็จเรียบร้อย ขบวนการที่เจอภายในวันนี้นะคะ ซึ่ง ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาเกือบทั้งวันอยู่ เพราะฉะนั้น ก็อยากฝากทุกคนว่าอย่าป่วยเลยเนาะ ไม่อยากให้ใครป่วยเลย <laughs> ดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำงานหนักก็ใช่แหละอยู่ที่นี่มันต้องทำงานหนักจริงๆ แทบไม่มีเวลาได้พักเลย ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะเวลาป่วยมามันก็ไม่คุ้มกันหรอก ต่อให้เรามีเงินมากมายมหาศาลอะ แล้วอยู่ดีๆเรามาตรวจว่าเราเป็นโรคอะ เราก็ต้องเอาเงินก้อนนั้นมารักษาตัวเราอยู่ดี ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ทำงานใช้ชีวิตดูแลสุขภาพ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ช่วยให้เรามีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆที่อย่างมีความสุขต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังคลิปนี้เนาะ ก็ปุ๊กก็อยากให้คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แล้วกันว่าสำหรับใครที่มาอยู่ต่างประเทศ มาอยู่ที่ซิดนีย์ แล้วก็อยากไปหาหมอหรือว่าเออเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกับคุณอะไรเงี้ย เออมันก็มีที่ที่เราสามารถไปหาหมอได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีถ้ามันถึงถึงคราวที่เราจะต้องออกไปหาหมอจริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเออมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ต่อให้เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือว่าอะไรมันมีทางออกเสมออะไรเงี้ย หรือบางทีโอเคเออชวนเพื่อนที่พูดภาษาอังกฤษไปก็ได้ แล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างมันทันสมัยหมดแล้ว ต่อให้เราพูดไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็อย่าไปกลัว มันมีตัวช่วยขนาดหมอใช้ Google Translate เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอ ไม่ต้องกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แค่เราได้ไปอธิบายให้เขาฟังอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราอยู่เฉยๆ เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร พอสุดท้ายเจอมามันก็ได้ไม่คุ้มเสียอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกคนไว้ดูแลตัวเอง ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ